งานนี้เดาเลยว่าน่าจะมีรื้อแน่ๆนะกูคิดไปเองหรือเปล่า ว่ามันเหมือนอะไรสักอย่างอะคงไม่ใช่หรอกนะนี่งานนี้มีแตกในนะฮะมีหักคารูแน่นอนนะครับสวัสดี KPC KaPae Channel ของแท้ KPC ต้องเขียนด้วยตัวใหญ่นะครับผมคือแปะได้ลองไปเช็คดูแล้วนะฮะตอนนี้งานโมเดลที่ได้จากเพจบิงโกแล้วก็รอรีวิวอยู่นะฮะมีได้มาจากเพจเนี้ยเพจเดียวนะครับน่าจะเคยทำบุญด้วยกันมานะฮะแปะได้มาจากเพจโมเดล One Piece by N Model นะครับผมซึ่งก็เพิ่งรีวิวเบจิต้าของแกไปนะฮะนี่ก็เอางานที่ได้จากแกมารีวิวอีกแล้วนะครับผม โมเดลที่แปะจะรีวิววันนี้นะครับผมเป็นงานของค่าย Singularity นะฮะซึ่งแปะเคยรีวิวงานค่ายนี้ไปแล้วเนี่ยเป็นตัวนารูโตะนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆว่าเป็นอะไรอ่ะตัวเอกแล้วกันตัวเอกในเรื่องวันพีซนะชายผู้ครอบครองโดนัทที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะมาใน scale 1:4 เลยนะครับผม S จากค่าย Singularity scale 1:4 นะฮะเทียบกล่องจากงาน 14 เบจิต้าที่แปะเพิ่งรีวิวไปเนี่ยกล่องเล็กมากเลยนะถือว่าเป็นงานที่กล่องเล็กมากๆเบจิต้าอันนั้นกล่องใหญ่โตมโหฬารมากนะครับผมก็มาดูกันนะหน้ากล่องเนี่ยเป็นรูปตัวโมเดลนะฮะเป็นรูปตัวโมเดล S เลยนะครับแล้วก็มีเปลวไฟลุกท่วมเลยโมเดลจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ด้านข้างเขียน S นะครับกากบาท S ไปเป็นรอยสักที่แขนเขานะครับด้านหลังก็เป็นสัญลักษณ์ของหนวดขาวนะกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะฮะ ว้าว ชิ้นส่วนโหดมากนะครับหน้าแตกหักมากนะคุณน็อตแกแจ้งแล้วล่ะว่ามีหักชิ้นหนึ่งนะครับ ยังหาไม่เจอว่าชิ้นไหนที่หักนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนี่ นะครับมาแบบฟรีซมาเลยนะเป็นแบบกล่องแช่ปลามาเลยนะฮะก็สวยงามใช้ได้นะครับมีไรผมทำสีนิดนึงดูด้านหลังนึกว่าเรนโกคุนะซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบว่าเวลาเปิดไฟมันจะเป็นเงาสะท้อนเขาเลยทำเฉดสีนี้มาให้นะครับผมป้าย run number เล็กๆนะฮะ Singularity Workshop เบอร์โอ้ยเบอร์สวยด้วย16ใน61ล็อตไทยนะครับเลขสวยเลยนะตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้เก็บไว้แล้วก็ตัวนี้นะครับชิ้นส่วนน่ากลัวแต่ก็รอดปลอดภัยนะเป็นหมวกของ S นะฮะยังหาส่วนไม่เจอนะว่ามันหักตรงไหนนะครับ อาจจะเป็นหักอยู่ตรงนี้ก็ได้ชิ้นใหญ่ๆเนี่ย นี่ตรงเนี้ยนำเสนอมันจะเป็นไฟสัญลักษณ์ของหนวดขาวนะครับทำหน้าเป็นหนวดขาวมากลุ่มโจรหนวดขาวสวยดีอ่ะชิ้นล่างมาดูกันนะครับ ชิ้นส่วนนี้ก็เป็นหนึ่งในชิ้นส่วนที่ สุ่มเสี่ยงกับการแตกหักนะฮะไอตัวสร้อยคอนะครับแต่ก็ปลอดภัยนะ part ไฟให้มาเยอะเลยนะครับก็น่าจะงานนี้เดาเลยว่าน่าจะมีรื้อแน่ๆนะ ประกอบไปรื้อไปอีกแล้วนะครับผม กูคิดไปเองหรือเปล่า ว่ามันเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะคงไม่ใช่หรอกนะจิตใจคนเรามันก็อยู่กันแค่นี้แหละเนาะเดาๆกันเอาเองแล้วกันนี่มาเหมือนอันเมื่อกี้เลยอันเมื่อกี้ยาวๆอันนี้สั้นๆตุ้มสองพวงเนี่ยอันนี้ใช่เลยชัดเจนเลย กูถ่ายไปเนี่ยถ้ากูไม่เซ็นเซอร์นะคลิปกูจะบินหรือเปล่ารูปร่างมันใช่อ่ะ ปืนใหญ่เมกาอะไรสักอย่างของเรื่องกินทามะ
มันคือปืนใหญ่ดีโออาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองยังไงเล่า
<laughs> ทรงมันใช่เลยทรงเดียวกันเลยเนี่ยอันนี้เป็นฐานตัวเริ่มเทิมนะฐานนิดเดียวด้านล่างไม่มีอะไรล้นๆเลยนะฮะเป็นฐานหินแล้วก็ตัวนี้ เป็น part ไฟใหญ่เมื่อกี้ยังใหญ่ไม่พอนะฮะใหญ่เข้าไปอีกนะครับ ชิ้นส่วนมีแค่นี้หมดแล้วนะครับ ไปประกอบกันดีกว่านะ เรียบร้อยนะฮะตัวนี้นะครับผมมาคุยกันเรื่องดีไซน์โดยรวมของมันก่อนกันแล้วกันนะครับฐานของงานนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นฐานที่แปลกนะครับผมโชคดีที่แปะเพิ่งเจอฐานแปลกๆอย่างงาน Black RX มาก่อนหน้านี้นะฮะคือมันจะเป็นฐานแบบฐานประกอบนะฮะเป็นฐานชิ้นหนึ่งแล้วก็ประกอบตัวด้านล่างนี้เข้าไปนะฮะคือดูแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่ฐานใหญ่แต่พอประกอบไอ้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันทำให้เวลาเรายกเนี่ยมันจะค่อนข้างยกยากเพราะเราจะต้องไปแบบจับแบบเป็นชิ้นไปเลยอ่ะมันถึงจะไปได้ถ้าถอดออกต้องถอดชิ้นนี้ออกไปมันจะเกี่ยวเนื่องกับชิ้นนี้ซึ่งมันทำให้ลำบากนะฮะเราก็ต้องไปกันทั้งกระบี่เนี่ยยกอย่างนี้ออกไปเลยนะครับผมเปลวไฟนะ ครอบคลุมทุกส่วนเลยนะครับตั้งแต่ส่วนฐานขึ้นมาเนี่ยส่วนตัวนะแล้วก็ด้านหลังนะครับเรียกว่ามีแค่นี้ครบเครื่องแล้วนะฮะไม่ต้องไปเหมือนกับงานของ IS อาร์ตลามที่แปะ review ไปที่ไฟกับเผาบ้านเผาเมืองอ่ะอันนั้นใหญ่โตอลังการเกินไปนะครับดูเนี่ยดีไซน์สร้อยคอของ S นะฮะทำออกมาเป็นแบบสร้อยคอที่เป็นเปลวไฟนะครับแล้วเมื่อเวลามาบวกกับเปลวไฟตามร่างกายเนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยตรงอกเนี่ยเป็นไฟไปครึ่งตัวแล้วนะฮะแล้วก็เปลวไฟที่ติดตามตัวเนี่ยเปลวไฟที่มือนะฮะมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเนี่ยกำลังจะกลายร่างเป็นมนุษย์ไฟแล้วนะครับผมงานพาจินตนาการแบบนี้แปะชอบมากนะฮะแต่ว่าพวกชิ้นส่วนเล็กๆแหลมๆหลายๆชิ้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเสียวหักเหมือนกันนะซึ่งเห็นแล้วตอนแกะนะครับมันมีส่วนหักจากการขนส่งมานะฮะเนี่ยตรงนี้นะฮะหักจากการขนส่งมาแต่ก็กาวเองไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม มีดสั้นเนี่ยมีการหักมาแล้วก็กาวมานะฮะตรงนี้เขาไม่ได้บอกแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสนะครับแล้วก็ที่แปะมีคุยไปว่าคุณน็อตเขาแจ้งมาว่ามันมีหักชิ้นหนึ่งนะครับแปะหาเจอแล้วคือตรงนี้ตรงไอไฟของหนวดขาวเนี่ยกาวมาเรียบร้อยแล้วนะฮะมีคราบขาวนิดนึงจากการกาวนะครับก็ไม่เป็นไรงานตรงนี้เนี่ยมีพวกเดือยแหลมๆเยอะมากนะฮะเดือยเล็กๆแหลมๆเนี่ยซึ่งถ้าเราใส่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะหักนะครับซึ่งเหล็กพวกนี้มันเล็กมากนะฮะถ้าเราใส่ไม่ตรงรูยัดไม่ดีเนี่ยงานนี้มีแตกในนะฮะมีหักคารูแน่นอนนะครับแปะบอกเลยว่าการประกอบไม่ยากแล้วก็แปะไม่ได้รื้ออันนี้เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆนะครับผมสถิติการรื้อตอนประกอบคงจะหยุดลงเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่า skill การประกอบตอนนี้พัฒนาขึ้นมากแล้วนะครับผมมาพูดถึงคะแนนดีไซน์โดยรวมดีกว่าว่าตัวนี้แปะให้อยู่ที่8 เต็ม 10ก็แล้วกันนะครับหักคะแนนตรงที่ฐานมันย้ายยากอ่ะมันดูแบบเคอะทะย้ายยากการจะย้ายที่จากตู้หนึ่งไปตู้หนึ่งมันดูลำบากหน่อยนะฮะตรงนี้แล้วก็ชิ้นส่วนเล็กๆที่เสี่ยงแตกหักนะฮะทำให้ตัวนี้ได้คะแนนดีไซน์8เต็ม 10นะครับมาถึงหัวข้อหน้าตานะฮะหน้าตาตัวนี้แปะบอกเลยว่าเป็น S ที่หน้าตาสวยมากนะสวยกว่างานอาร์ตไลม์ที่แปะ review ไปอีกนะฮะตัวนี้เนี่ยถ้า S เวลาเป็นหน้าปกติจะไม่มีตรงนี้จะไม่มีไอตัวเสาคิ้วขมวดนี่นะฮะมันจะเป็นหน้าเรียบๆไปนะครับแต่ว่าถ้าตอนที่เขาเอาจริงเขาจะสู้เขาซีเรียสเนี่ยไอเสาหว่างคิ้วเนี่ยมันจะขึ้นมานะฮะดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเขาทำออกมาหน้าตาใกล้เคียงกับอนิเมะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ S ของค่ายนี้ดังนั้นคะแนนหน้าตาตัวนี้แปะให้ไปเลยนะครับผม 9.5 เต็ม 10 นะถือว่า S ตัวนี้หล่อมากๆนะครับมาถึงส่วนท่าโพสนะฮะท่าโพสตัวนี้เป็นท่ายืนชูนิ้วแล้วก็มีไฟท่าโพสสวยมากนะครับตัวนี้แต่ติดตรงไฟตรงนิ้วเนี่ยสังเกตดูไฟตรงนิ้วปุ๊บเนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้มันยังมีไฟงอกมาอีกงอกมาตรงนี้นะฮะ รอบๆนี้งอกมาจากนิ้วตรงนี้ใช้เดือยแหลมอันนึงจิ้มไว้นะครับมันดูน่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นเดือยเล็กๆอันเดียวค้ำไว้ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีมันจะหลุดมันจะหักมาหรือเปล่านะฮะแล้วก็การมีอยู่ของชิ้นนี้เนี่ยมันทำให้งานนี้เนี่ยมองได้แค่มุมเดียวคือมองจากมุมนี้ขึ้นไปมันจะเห็นหน้า S แล้วก็เห็นหน้าพ่อใหญ่ถ้าสมมติไม่มีชิ้นนี้แปะเคยดูแล้วมันสามารถทำให้เรามองงานได้แบบเป็นภาพรวมได้ดีขึ้นภาพรวมมุมได้หลายมุมมากขึ้นแต่พอมีชิ้นนี้เนี่ยมันทำให้แบบมองตรงนี้ก็ติดมองตรงนี้ก็ติดมองได้อย่างเดียวคือมองจากนี้ขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นงานนี้คงต้องวางไว้ชั้นบนถึงจะสวยนะครับไฟที่นิ้วมันดูเด่นมากนะครับแล้วก็ไฟตามร่างกายท่าโพสของมันเนี่ยถือหมวกเอาไว้เท่ๆอันนึงดูแล้วเป็นท่าโพสที่สวยมากๆตัวนี้นะครับดังนั้นตัวนี้คะแนนท่าโพสเอาไปเลยครับ 9.5 เต็ม 10 นะแปะไม่ห่วงคะแนนดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับผมมาถึงหัวข้อ detail โดยรวมของงานนี้นะฮะเริ่มจากฐานเลยแล้วกันนะฐานเนี่ยถ้าไม่มีพวกเหล็กพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นฐานที่จืดๆเลยเป็นหินก้อนฟอสซิลอันเดียวที่วางนะมันทำให้แบบงานดูไม่มีอะไรนะแต่พอมีท่อนเหล็กพวกนี้ขึ้นมานะครับผมมันทำให้ดูเหมือนกับว่าฐานเนี่ยมันมีอะไรมากขึ้นนะฮะคล้ายๆกับไอเอสเมะที่มันจะมีท่อนเหล็กล้อมรอบอยู่นะเก็บรายละเอียดมาดีนะตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาเป็นรอยสักเป็นกล้ามเนื้อเป็นเสื้อผ้านะฮะหรือว่าการไล่เฉดสีนี่ไล่เฉดสีตามร่างกายตรงนี้นะครับงาน detail 1:4 นะฮะแต่จะบอกเลยว่ามันจะสามารถมองเห็นชิ้นงานได้ชัดเจนกว่า 1:6 หรือว่า 1:8 นะพวกงาน 16 18 เดี๋ยวบางทีมันจะเน้นไปที่พวก part เสริม part effect มันจะทำให้ดูอลังการงานชิ้นใหญ่โตก็จริงแต่ว่าตัว character ตัวโมเดลมีนิดเดียวตัวเล็กๆนิดเดียวนะฮะแต่พอเป็น 1:4 ปุ๊บเนี่ยเอฟเฟกต์มันทำใหญ่ไม่ได้แล้วถ้าเอฟเฟกต์ใหญ่ปุ๊บนะมันจะเป็นงานใหญ่อลังการมากเลยมันต้องมาเน้นที่ตัวโมเดลนะครับเพราะฉะนั้น detail เขาต้องมั่นใจถ้า detail เขาไม่มั่นใจเขาทำ 1:4 ออกมาไม่ได้นะครับผมนอกจาก detail ของโมเดลแล้วเนี่ยพวก detail ของ part ไฟด้านหลังก็ทำสวยนะ part ไฟด้านหลังโดยรวมท่อนลงท่อนเหล็กนะฮะทำสวยหมดเลยนะครับผม part ไอตัวหน้าหนวดขาวเนี่ยสัญลักษณ์หนวดขาวเนี่ยก็ดูเท่ดีนะตัวนี้ใช้ได้นะครับ detail เอาไป 9 เต็ม 10 ก็แล้วกันนะฮะเอาคะแนน detail ไป 9 เต็ม 10 นะครับแล้วก็มาส่วนของไฟ LED นะครับตัวนี้ไฟจัดว่าเป็นงานที่มีไฟ LED สวยนะให้มาก็ไม่ขี้เหร่นะครับให้มาหลายจุดอยู่นะมี 1 จุด 2 จุดเนาะ3 จุด 4 จุดประมาณ 4-5 จุดได้นะครับให้ไฟ LED มาก็ชอบไฟ LED ตัวนี้นะถ้ามีมากกว่านี้เนี่ยคะแนนจะสูงกว่านี้อีกนะครับตอนนี้ก็เอาไป8 เต็ม 10 ก่อนแล้วกันนะครับก็เมื่อเอาคะแนนทั้งหมดมาโดยรวมหารเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย S ตัวนี้เนี่ยได้คะแนนจาก KaPae Channel ไป 9 เต็ม 10 นะครับผมเป็นการให้คะแนนที่สูงเอาเรื่องอยู่เลยนะฮะฝากกด Subscribe Like Share ให้กับ KaPae Channel ด้วยนะครับตอนนี้มีทั้งเบอร์หวยเบอร์บิงโกนะงาน pre-order ก็ยังรับอยู่นะครับผมวันนี้รีวิว S จากค่าย Singularity นะฮะก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ KaPae Channel นะครับสวัสดีครับ